ลูกหลานพระเจ้าตากสินห้ามเลื่อนผ่าน พี่กฤษงัยจะใครล่ะ วันนี้ร่วมพิธีอัญเชิญพระบรมรูปพระเจ้าตากสินมหาราช ประดิษฐานณวัดท่าลาด พวกเรานางรำก็เร่งแต่งตัวกันตั้งแต่เช้า ตอนนี้พร้อมแล้วที่จะเข้าสู่พิธีครับทุกคน จริงๆแล้วพิธีนี้ก็จัดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า ก็มีการแห่พระบรมรูปนะครับ พระเจ้าตากสินมหาราช จากบริเวณสนามหน้าเมืองเข้าสู่วัดพระมหาธาตุเพื่อเพื่อทำพิธีห่มผ้าพระบรมธาตุ หลังจากนั้นก็จะแห่ องค์พระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อไปประดิษฐานยังวัดท่าลาดอำเภอท่าศาลาครับทุกคน ตอนนี้พวกเรานางรำก็มีโอกาสได้รำหน้าขบวนมีขบวนช้าง ขบวนม้าเกียรติยศ และพี่กิตกับพี่พลก็ยังได้ถวายพวงมาลัยแด่พระบรมรูปองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยครับทุกคน นี่ก็เป็นช้างที่ร่วมขบวนน่ารักมากๆ บอกเลยว่าใครดูจบคลิปนี้จะได้เห็นของดีท้ายคลิปครับทุกคน ตอนนี้ขบวนอัญเชิญก็เข้าสู่พิธีแล้วนะครับ โดยทหารนะครับที่แต่งองค์ทรงเครื่องด้วยชุดนักรบโบราณเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย ถือว่าพิธีนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆ พี่กิตกับพี่พลอยู่ในพิธีนี้ยังขนลุกเลยครับทุกคน ตอนนี้เมื่อพร้อมได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ก็เจ้าอาวาสวัดท่าลาดนะครับ ก็ได้ทำพิธีแล้วก็อัญเชิญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูป แล้วก็องค์พระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และก็ยังมีนะครับ รูปปั้นของนายทหารที่อยู่เคียงข้างกับพระองค์ด้วย เข้าสู่ศาลาพิธีซึ่งได้สู่ถูกสร้างไว้อย่างสวยงามมากๆครับทุกคนเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ชมพิธีนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เข้าร่วมพิธีนะครับ ลองดูจากคลิปจากพี่กิตได้เลยนะครับ สำหรับใครที่อยากขอพรนะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ เพื่อขอพรจากองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชบรมกษัตริย์ของไทยนะครับ หลังจากนี้ก็ดูพิธีได้เลยครับ ตอนนี้ก็ขบวนทหารต่างๆนะครับ ก็ร่วมอัญเชิญองค์พระบรมรูปนะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โดยมีพระเกจิอาจารย์ร่วมในพิธีนี้ด้วยนะครับ ซึ่งพิธีนี้นะครับก็จัดที่วัดท่าลาด และหลังจากนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะชมบารมีหรืออยากจะเข้าสักการะพระบรมรูปองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ก็สามารถที่จะเดินทางไปได้เลยนะครับ ที่วัดท่าลาดนะครับ ทุกคนอยู่ที่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับทุกคนบอกเลยว่าถ้าใครได้ไปชมนะครับ จะทึ่งและก็จะขนลุกกับพระบรมรูปองค์นี้มากๆนะครับ ซึ่งถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับสำหรับพี่กิตแล้วนะครับ ดีใจมากที่ได้ร่วมรำถวาย หลังจากที่พระองค์ท่านได้เข้าประดิษฐานยังศาลาที่ประทับเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คลิปนี้กับพี่กิตด้วยนะครับ และต้องบอกเลยครับว่าของดีอยู่ที่ท้ายคลิปนี้ครับทุกคน